สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงหนังที่เพิ่งจะเข้ามาฉายใหม่อีกครั้งหนึ่งในโรงภาพยนตร์ประเทศไทยหลังจากที่เคยฉายมาแล้วเมื่อ 23 ปีที่แล้วนะครับ Happy Together ผลงานของหว่องกาไวเป็นหนังเรื่องที่ 2 ในเทศกาลหว่องกาไวที่เอากลับมาฉายใหม่เมืองไทยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ 2 สัปดาห์ที่แล้วเราได้ดูเรื่อง In the Mood for Love และก็สัปดาห์นี้ได้ดูเรื่องนี้ Happy Together สัปดาห์หน้าอีก 2 สัปดาห์ดูเรื่อง Fallen Angels แล้วก็จะมี 2046 และตบท้ายด้วย Chungking Express ตุลาคมถึงธันวาคมนะครับ 5 เรื่องหว่องกาไวเป็นหนังที่อยู่ในความทรงจำของหลายๆคนทั้งนั้นเลย และเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของกลุ่มคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งซึ่งเขาเรียกตัวของเขาว่า LGBTQ นะครับ ซึ่งมันแยกย่อยไปได้หลายประเภทก็ L Lesbian G Gay BTQ B นี่ไบใช่ไหม แล้วก็ T Trans Transgender ก็คือข้ามเพศ แล้วก็ Q นี่พี่โอไม่รู้ว่าเป็น Queen หรือเป็น Queer นะครับ ก็แล้วแต่ก็แล้วกัน และพี่โอพยายามจะใช้คำที่หลีกเลี่ยงคำต้องห้ามทั้งหลาย ที่น้องๆเพื่อนๆพี่ๆแนะนำมานะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่โอพูดถึงหนังเกย์หนังเลสเบี้ยน หนังชายรักชาย หนังหญิงรักหญิงอะไรนี่แหละ ก็จะมีคำที่พี่โอหลุดปากไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และไม่คิดที่จะเป็นการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม เพื่อนร่วมโลก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเลยแม้แต่น้อยครับ เรื่องนี้พี่โอได้ดูแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ 23 ปีที่แล้ว ตอนนั้นพี่โอยังเด็กก็ทำงานที่นี่แหละ โรงพิมพ์สำนักพิมพ์นี้นะครับ นอกจากจะรับจ้างทำหนังสือ ทุกประเภทแล้ว ทุกประเภทจริงๆ ก็มีประเภทหนึ่งที่ รับจ้างทำด้วย แต่ตอนนั้นจะเป็นหนังสือที่ เขาเรียกว่ายังไงอะอยู่ใต้ดิน แต่ที่จริงมันก็อยู่บนแผงอะนะ ก็ที่ว่าใต้ดินก็คือเป็นหนังสือที่เขาไม่อยู่ในแนวส่งเสริม เป็น หนังสือนูดหนังสือผู้ชาย หนังสือ สมัยนั้นเขาก็เรียกหนังสือเกย์นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ปกขาวไม่ใช่หนังสือโป๊นะครับ ก็นำเสนอเรื่องราวชีวิตของวงการ ชายรักชาย และพี่โอก็เนื่องจากอยู่ที่นี่พี่โอก็ร่วมงาน กับที่นี่ด้วยการเขียนหนังสือพี่โอเป็นนักเขียนนะครับ เขียน แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่น ผับบาร์คาราโอเกะซึ่งสำนักพิมพ์นี้ก็เคยทำคาราโอเกะ ด้วยเหมือนกัน และพี่โอก็ทำงานในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ เคยเป็นหนุ่มบาร์โฮส เคยเป็น อะไรนะ เกือบจะเป็นกัปตันเป็นแคช เขาเรียกเชียร์แขกอะยืนอยู่หน้าบาร์แล้วก็ต้อนให้คน <laughs> คำว่าต้อนไม่เป็นไรนะ ต้อนก็มันเหมือนจะต้อนจริงๆต้อนให้คนเข้าบาร์ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ชาวไทยชาวต่างประเทศ อันนี้พี่โอพูดถึงหลายๆงานที่พี่โอเคยทำมานะพี่โอเคยทำที่สีลมที่ RCA นะครับก็นอกเหนือจากงานของสำนักพิมพ์นี้ก็ไปทำที่อื่นด้วย ก็เคยรับงานไหมเคยเกือบจะรับงานนะครับแต่ว่าไม่มีใครซื้อมีฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาถามพี่โอว่า คนข้างๆเนี่ยติดต่อให้หน่อยสิอะไรประมาณนี้เพราะว่าพี่โอพูดภาษาอังกฤษได้แต่คนข้างๆเขาพูดไม่ได้พี่โอก็ติดต่อให้ก็ได้ทิปมา100ได้ทิปได้ทิปอย่างเงี้ยจนในที่สุดพี่โอก็ไม่ได้รับงานสักทีเพราะว่าแขกมาให้พี่โอเป็นตัวกลาง เพื่อที่จะ ใช้บริการคนอื่น และพี่โอก็เลยได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นคนเชียร์แขกไปยืนหน้าประตูแทนให้เป็นคน บอกเป็นไกด์บอก วิธีการท่องเที่ยวกับบรรดาแขกๆเหล่านั้นแล้วก็วิธีการ รับแขกวิธีการบริการกับ เพื่อนๆน้องๆคนอื่นๆแทนนะครับ เล่าสู่กันฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เลยผ่านมานานแล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นความลับแล้วปัจจุบันนี้และทุกวันนี้ก็มีคนยอมรับ เรื่องแบบนี้กันหมดแล้วนะครับเพื่อที่พี่โอจะได้บอกทุกคนเหมือนกับที่หลายๆคนบอกว่าพี่โอ คุยหนังเรื่องซุกสุขกับหนังเรื่อง Pain and Glory เนี่ยพี่โอมีอคติมาก เนื่องจากพี่โอไม่มีความเข้าใจในกลุ่มคนกลุ่มนี้ พี่โอต้องยอมรับว่า ความเข้าใจของ บางคนนั้นคลาดเคลื่อนพี่โอมีความเข้าใจมากกว่า คนทั่วๆไปด้วยซ้ำเพราะว่าพี่โอทำงานกับที่นี่มานานถึง25ปีแล้วแล้วนอกจากที่นี่พี่โอไปทำงานที่อื่นจะทำงานร้านขายแผ่นเสียง CD Laserdisc ผู้ร่วมงานของพี่โอหรือทำงานขายทำงานอื่นทำงานวงการละครทีวีวงการละคร เวทีทั้งหลายวงการหนังสือ Pop Magazine ทุกคนรอบตัวไม่ใช่ทุกคนเกือบทุกคนล้อมรอบตัวเต็มไปด้วย กลุ่มคนหลากเพศเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่พี่โอจะแอนตี้หรือดูถูกเหยียดย่ำเหยียดหยามแต่เนื่องจากพี่โอเข้าใจว่าเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันเราคุยภาษาเดียวกันเราเหยียบย่ำกันเองได้ แต่ก็มี ผู้ชม YouTube หลายท่านไม่เข้าใจคิดว่าพี่โอ๋เป็นคนนอกแล้วก็มาเหยียบย่ำ คนที่เป็นเพื่อนพรรคพวกของเขาก็จะต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนที่จะพูดเรื่อง Happy Together นะครับนี่เป็นหนังที่ หลายคนแนะนำ เรื่องที่ลำดับที่ 3 ที่พี่โอจะคุยในบรรดาหนังที่เข้าทั้งหมดวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 มีหนังเข้า 5 เรื่องแล้วก็คุยไปแล้ว 2 เรื่องนะครับ อีก 2 เรื่องก็ไว้คุยในโอกาสต่อไป เรื่องนี้ตอนที่พี่โอดูเมื่อ 23 ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังเด็ก ก็ดูแล้วมีความรู้สึก ทรมานบอกตามตรงว่าโอ๊ยมันทำไมมันเจ็บปวดมันหดหู่มันโหดร้ายอะไรขนาดนี้ แล้วพี่โอก็บางทีก็มีความรู้สึกว่าฉากบางฉากมันไม่ต้องให้เห็นชัดเจนขนาดนั้นก็ได้คือถึงพี่โอจะมีเพื่อนฝูงรอบตัวอย่างนี้แต่พี่โอไม่เคยเห็นภาพเขา กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันด้วยกางเกงใน2ตัวนะครับคนละตัว ขนาดนั้นจูบกัด อะไรกันขนาดนั้นแล้วก็ ก้มหน้าหาเศษสตังค์ร่วงหล่นมั้งบนเก้าอี้ที่มีคนอีกคนนึงนั่งอยู่นะครับ ก็คิดว่ามันเป็นภาพที่ เกินควร เราก็รับไม่ได้เลยพี่โอได้รับมอบหมายให้ไปเอาเรื่องนี้มาเขียนรีวิวพี่โอเขียนแบบ ยากยากที่สุด แล้วก็ให้คะแนนน้อยด้วยมั้งบอกว่าดูไม่รู้เรื่องดูไม่ประทับใจไม่ชอบ แต่แล้ว สิ่งที่จำอยู่ในความทรงจำของพี่โอก็คือเพลงเรื่องนี้เพราะมาก เพลงสเปนใช่ไหมเพลงอาร์เจนตินากับสเปนเขาใช้ภาษาเดียวกันปะ คือเอาเรื่องย่อเล็กน้อยก่อนเรื่องย่อหลีหมิงกับ ไม่ใช่หลีหมิงหลีหมิงเรื่องหน้าเลสลี่จางกับ เหลียงเฉาเว่ยนะครับเขาออกจากฮ่องกงมาทำมาหากินอย่างยากลำบากที่อาร์เจนตินาเขาเป็นคู่รักกัน แต่เขามีอารมณ์รุนแรงด้วยกันตลอดเวลาเขาทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา และเขาก็เลิกกัน เขาอยู่กันอย่างค่อนข้างขัดสน เหลียงเฉาเว่ยนะเป็นพนักงานต้อนรับเหมือนพี่โอ ส่วนหลีหมิง ทำอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าน่าจะรับงานนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทะเลาะกันไปแล้วหลีหมิงทำไมติดชื่อหลีหมิงพี่โอชอบหลีหมิงมั้ง เหลียงเฉาเว่ยก็ไปทำงานเป็น ร้านอาหาร ก็ไปพบกับหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งชื่อจางเจิ้นพี่โอพูดเฉพาะชื่อตัวแสดงนะครับส่วนชื่อ character ชื่อตัวละครในหนังเนี่ย พี่โอจำยากมากพูดชื่อยากมาก ก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันแต่อันนี้ไม่โป๊ไม่เปลือยแล้วก็ไม่มีอะไร ที่มันเกินเลยนะ แต่ระหว่างนั้น เลสลี่จางก็ไปกับผู้ชายมากหน้าหลายตาไปรับงานแล้วก็มีเรื่องมีราว เขาค่อนข้างบู๊มากเลยครับในขณะที่เหลียงเฉาเว่ยไม่บู๊เท่าไหร่ก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่เหลียงเฉาเว่ยก็รำคาญที่ต้องเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็กลับมาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อย และท้ายที่สุด ทั้งคู่ก็แยกจากกันไปจริงๆที่โอเล่าเรื่องย่อได้ทั้งหมดนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าทุกคนรู้จักดูเรื่อง Happy Together กันดีอยู่แล้วและพี่โอเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเรื่องนี้คือการกลับไปดูซ้ำ เพราะอยากจะทบทวนความทรงจำในโรงหนังส่วนน้องๆใหม่ๆ ที่ไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนและอยากดูเพราะคำล่ำลือทั้งหลายพี่โอก็ต้องขอโทษด้วยที่เปิดเผยใจความสำคัญ ในเรื่องนี้ไปแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น้องๆรู้อยู่แล้วแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลอยู่แล้วเผลอๆอาจจะได้ดูใน YouTube ได้ดูในแผ่นได้ดูในอะไรอยู่แล้วแล้วก็อยากจะไปซึมซับบรรยากาศในโรงหนังนะครับในโรงหนังพี่โอก็เห็นแต่ละคนเนี่ย ทุกวันนี้ไปดูครั้งใหม่นะไปดูครั้งใหม่ด้วยความรู้สึกที่เป็นผู้ใหญ่แล้วความรู้สึกที่โตเท่าเหลียงเฉาเว่ยและเลสลี่จางแล้วแต่ตอนนั้นพี่โอเป็นเด็กเล็กมาก เด็กเล็กๆแล้วดูหนังเรื่องนี้ไม่มีตรวจบัตรด้วยนะไม่มีห้ามอายุต่ำกว่า20ด้วยนะครับตอนนั้นประเทศไทย ยังล้าหลังในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ก็ไม่ตรวจบัตรเหมือนกัน <laughs> พี่ยังโหเห็นเด็กนักเรียนมัธยมยังเข้าไปดูอยู่เลยแล้วก็มันก็มีอวัยวะเพศด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่ของดารานำเป็นของหนุ่มอาร์เจนตินาในโรงฆ่าสัตว์นะครับก็เห็นแบบว่าทงเทงทงเทงเลยแหละ ก็นอกจากนั้นแล้วก็จะมีฉากที่อย่างพี่โอว่าไปแล้วว่าเป็นฉากที่มัน รุนแรง รุนแรงทั้งฉากทะเลาะกันแล้วก็รุนแรงทั้งฉากที่ บทขยี้กัน มีความ เศร้าโศกมากมายในเรื่องนี้ ตีแผ่เรื่องราวในด้านลบ ของตัวละครมาก ดูแล้วก็ยังเศร้ายังอึ้งยังทึ่งอยู่ว่าทำไมหว่องกาไวเป็นคนที่ทำหนังได้อารมณ์ขนาดนี้อย่างหนังรักโรแมนติก ที่ ไม่พบกับความสมหวังอย่างเรื่อง In the Mood for Love รักผิดหวัง แล้วก็เยียวยาซึ่งกันและกันเรื่องนั้นนะที่ว่าเป็นอันดับหนึ่งของหว่องกาไว ก็กินใจเราเรื่องนี้ก็กินใจเรายังเหลือกินใจเราอีก3เรื่องต้องคอยชมนะครับ มัน เจ็บปวด และพี่โอก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เลสลี่จางเหลียงเฉาเว่ยอินกับบทในหนังจริงๆเพราะทั้งคู่นี้เป็นดารายอดฝีมือนะครับจางเจิ้นมันบทน้อยไม่เป็นไรเราไม่พูดถึง มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเมื่อสั่งคัดในฉากที่กำลังแนบกันอยู่เนี่ยเมื่อสั่งคัดแล้วทั้งคู่ยังอินไม่ยอมแยกจากกัน นานเลยกว่าจะออกจากกันได้ อินไปขนาดนั้น และ ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุให้เลสลี่จาง เป็นโรคซึมเศร้าในเวลาต่อมาหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่แสดงอะไรก็อินแสดงอะไรก็อินแล้วเมื่ออยู่กับตัวของตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองก็ เกิดเรื่องเศร้าขึ้นนะครับ ก็ไปตามหาข่าวกัน การได้มาดูในครั้งนี้พี่โอได้รับประสบการณ์ที่ค่อนข้างแปลกใหม่และเข้าใจตัวละครมากกว่าเดิมด้วยเนื่องจากว่าพี่โอหลังจากนั้นแล้วพี่โอมีเพื่อนกลุ่มนี้จำนวนมากและพี่โอเข้าใจเพื่อนๆเหล่านั้นเคยมีเพื่อนๆบางคนมาปรึกษาพี่โอบางคนรักพี่โอด้วยซ้ำ ก็พี่โอก็ เอาเรื่องของเพื่อนๆมาเทียบเคียงกับเรื่องนี้ เรื่องนี้ ไม่มีคำว่าเกย์เลยสักคำเขาพูดถึงตัวละครเหมือนกับเป็นคนปกติแต่หว่องกาไวต้องการนำเสนอความรุนแรงของตัวละครที่มีศักยภาพเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อเท่าๆกันเนี่ยมันจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงอย่างไงแล้วถ้าจะตบตีทุ่มเถียงผู้หญิงมีความขี้หึงมากกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายมีกำลังวังชามากกว่าผู้หญิง ก็เลย กลายเป็นการเขียนเรื่องให้ตัวละครสองคนเป็นผู้ชายเหมือนกัน และเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงเหมือนกันขี้หึงเท่ากัน มีพละกำลังเท่ากัน เมื่อทะเลาะกันมันจึงเกิดความรุนแรงขึ้นนั่นก็เป็นสาเหตุบางคนบอกว่าทำไมเกย์ถึงมีอารมณ์รุนแรงขนาดนี้ ทำไมผู้ชายที่รักผู้ชายถึง ไม่มีขีดจำกัดไม่ควบคุมตัวเองอะไรได้ขนาดนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงเขาตีแผ่เรื่องจริงอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วก็บางสิ่งเนี่ยที่พี่โอเห็นว่ามันก็เกินไปก็คือว่า เรื่องนี้ อาจจะเป็นแค่ตัวแทนของกลุ่มคนบางกลุ่ม คนบางคนเท่านั้นที่จะมีพฤติกรรมนี้เพราะหลังจากที่พี่โอมีประสบการณ์ยาวนาน คนที่เป็นคู่ชายรักชายหญิงรักหญิงที่อยู่กันนาน20ปี30ปีหรืออยู่กันชั่วชีวิตก็มีเยอะมากคู่ที่ไม่เคยทะเลาะกันก็มีเยอะมากคู่ที่ฝ่ายหนึ่งหาเรื่องทะเลาะอีกฝ่ายหนึ่งยอมก็มีเยอะมาก คนที่ทะเลาะกันถึงระดับนี้ ไม่ใช่ตัวแทนของคนทั้งหมดของคนกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นคนดูอย่าเข้าใจว่า เกย์ ทุกคน จะต้องมี ปัญหาแบบคนคู่นี้เสมอไปนะครับ เป็นแค่คู่นี้เท่านั้น หรือคนที่เหมือนคู่นี้อีกแค่ไม่กี่คู่เท่านั้นคู่ที่สมหวัง ก็มีเยอะคู่ที่ผิดหวังบ้างเล็กน้อยก็มี มากมีพอสมควร ไม่ใช่ว่าผิดหวังซ้ำซากอย่างนี้เจอกันแล้วกลับมาดีกันใหม่เจอกันแล้วกลับมาดีกันใหม่แล้วทะเลาะจากกันไปกลับมาตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย มันหาได้น้อยนะครับเป็นแค่ไม่ถึง 10% ของกลุ่มชายรักชาย LGBTQ ทั้งมวล ไปดูแค่ ตัวอย่างของ กลุ่มคน คนบางคน ที่มีนิสัย แรงต่อกันมันก็เกิดโศกนาฏกรรมอย่างนี้ล่ะครับ ตอนนี้พี่โอเข้าใจดีแล้ว แล้วตอนนั้นพี่โอคิดว่าหนังไม่ควรเสนอความรุนแรงว่าไม่ควรนำเสนอว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีความรุนแรงมีความต้องการทางเพศสูงมีความต้องการทางอารมณ์สูงมีความเจ้าอารมณ์สูงแต่ตอนนี้พี่โอก็เข้าใจดีแล้วว่าเขาให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์ ให้ดู เพื่อให้เราเข้าใจ คนบางคนที่มีนิสัยอย่างนี้ไม่ใช่จำเป็นเฉพาะว่าจะต้องเป็นเกย์หรือเป็นเลสเบี้ยนหรือเป็น LGBTQ คนทั่วไปที่มีลักษณะแบบนี้ก็มีให้เราเข้าใจเขาเราศึกษาเขา และเราต้องไม่เป็นแบบนั้นหรือถ้าเพื่อนเราเป็นแบบนั้นเราหาทางที่จะประโลมเขาด้วย ความเย็นเราหาทางที่จะผ่อนคลายเขา ให้ได้และณปัจจุบันนี้พี่โอก็โชคดีที่พี่โอทำให้คนที่เคยมีอารมณ์ร้อนเป็นประจำเย็นลงได้แล้วหลายคนมากๆเนื่องจากว่าพี่โอก็เคยเขียน ประสบการณ์เคยเขียนตอบจดหมายเพื่อน LGBTQ เคยให้คำปรึกษาน้องๆเพื่อนๆแรกๆพี่โออาจจะให้คำปรึกษาผิดแรกๆพี่โออาจจะมีความรำคาญแล้วก็อาจจะไล่บางคนให้ไปตายซะถ้าไม่ฟังคำปรึกษานะครับพี่โอต้องขอโทษด้วยซึ่งมีบางคนที่เสียชีวิตจากการไม่ยอมให้คำปรึกษาของพี่โอไปจริงๆ พี่โอยังรู้สึกผิดอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่ถ้าว่าทุกวันนี้ถ้าใครมาปรึกษาอะไรเมื่อไหร่ก็ตามยินดีต้อนรับทุกคนครับพี่โอกอดละจะกอดก็ได้จะอะไรก็ได้ ยินดีถ้าจะทำให้ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆสบายใจขึ้นนะครับที่ตรงนี้ยัง รับเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนเสมอ ตอนนี้พี่โอก็ได้เปิดเผยตัวเองแล้วว่าเคยทำงาน ในกลุ่ม เพื่อนๆมาก่อนเพื่อนๆ LGBTQ มาก่อนแล้วก็ยังคงทำงานเพื่อ ทุกคนรวมทั้ง LGBTQ ตลอดไปนะครับ ให้คำปรึกษาทุกคนทุกเพศทุกวัย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Happy Together เท่าไหร่ แต่ก็เขาบอกว่าเรื่องนี้สนุก ให้ 8 เต็ม 10 นะครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับภาษาไทยและมาเป็นเพื่อนเฟซกัน หรือเรื่องของสะสมอะไรก็ได้มาเป็นเพื่อนเฟซกันนะครับเจอกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ2ครั้งเป็นอย่างน้อยก็ได้ พบกันทาง youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep facebook.com/nitithepok face พี่โอเองมาแอดมาเป็นเพื่อนเฟซกันได้ครับเพิ่งจะมีเพื่อนเฟซ 1,500 กว่าคนเท่านั้นเองแต่ผู้ติดตาม YouTube 1,200 เอ้ย 1,725 คนแล้วขอบคุณมากนะครับเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดู YouTube ของพี่โอยาวๆเลยหลายๆคลิปต่อวัน ดูทุกวันนะครับและถ้า ถือป๊อปคอร์นโค้กเข้าโรงหนังโค้กเป๊ปซี่ก็ได้เนี่ยเข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วย หรือเอาออกมาสะสมตามอัธยาศัยลดการสัมผัสของพนักงานนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือพนักงานที่ตอนนี้มีน้อยมากๆเนื่องจากว่าคนดูหนังน้อยมากโรงหนังก็จ้างน้อยมากเขาจะอยู่กันไม่ได้แล้วเมืองนอกเขาปิดไปเยอะแล้วอย่าให้บ้านเราต้องปิดเลยนะครับ ก็เจอกันในไลฟ์เจอกันในคลิปถ้าไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ครับสำหรับคลิปนี้พี่โอก็ขอให้ทุกคนดูหนังเรื่อง Happy Together นี้ด้วยความสนุกและก็มีความสุขร่วมกันเพลงเพราะมากนะครับ Happy Together ออกมาแล้วติดหูมากๆเลย ก็ ไปหาฟังได้ใน YouTube ครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้แหละ พบกันในคลิปต่างๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร